ที่
พูดใส่นะ
ดีนะดีนะ
อันนี้จะดีขึ้น
ไหนดีขึ้น
ไปผมต้อง
นี่
เอาลุงมอง
ของเสียงไว้เหรอ
ปีนได้แล้วเนี่ยปีดีกว่า
วินอะไรนะ
ฮะ
วินอะไรอะต้องวินเลย
นี่นี่ตรงนี้นี่ครับใช่ไหมอาจารย์ เนี่ย
ก็เคยคิดว่างนะผมนี้ได้
ลุงมองจะไป
ห้ามเหยียบเบรก เขาบอกว่ามาเอาลืม
ผมว่าค่อยๆมาทำกันได้อยู่นะแต่ต้องวินก็
ได้พี่หมองไม่ได้คันแดงมา
เอามามาโดดแล้วนี่นะ
เออ นะ พี่หมองไปได้ผมไปได้หมด
แต่เมื่อกี้อาจารย์โอ้เมื่อกี้คามาหนอมแนมหนอมแนมเนี่ยผมว่าพยายามมาแบนง่ายง่ายอย่างเงี้ย
เขาประจ้าง ด้วยได้ใช่ไหม
ตัวรถเปื้อนมาก นะมันมาเตือตุกเห็นเนาะเอออาจารย์เอออาจารย์ อยู่วัดดีแบบชอบนะ แต่งบัวเป็นวิหาร ไม่เอาดอยเขาจะดึงสลิงว่ะ อยู่บ้านเจ๊ลูกน้องตีกันนิ้วเอง
ดีมาละ
โอ้เดี๋ยวลำบากเลย
ลำบากไป
เดี๋ยวจะลำบากของเราด้วย
ได้แล้วนะเอาป๊อปมันนี่ละ ก็ได้ไปอย่างเป็นโมงเลยนะ
โอ้ยนี่จะลุกลงไปนะ
อืมนี่ไป
แต่เดี๋ยวเขาถมนี่หรอ
หักแล้วปล่อยมันตกมันเลยวะ
เดี๋ยว
ไปเกสลิงหัว
ปัจจัยเดี๋ยวเขานี่มันขึ้นมาเอ๊ะเดี๋ยวเขาขวางไม่ขวางเนี่ย
หักมันลงไป
หมดแล้วอ่ะ
ขึ้นก่อน
เออนี่คือไปไปเนี่ย
โอ้แล้วก็นี่จาก นี่
หน่อยไอ้หน่อย
คุณภาพเยี่ยม เออจากลงเลยนะ
เราลดลงนะ
ลดลงอ่ะ
เดี๋ยวมันจะกล้าต้นเหรอ
เอาลงลงแล้ว
ฟังไว้เนอะเอาขวางนะ
บึกบึก
ไหลละไหล เอาขวางไว้ข้างนะ ขายเลยขายเลยครับ
วินามันลงมาแล้วนะ ใจเดี๋ยวมัน
ไหลละ ไหลละกันสีแดงไหลละ
สีแดงไหลละไปครับ ไปเลย
ถ้าเขาช่วยมันจะต้องซ่อมมันจะได้
ไม่ขยับแล้วว่าป้า
นะได้
ขึ้นละ
ลุงพันธุ์มันไม่ได้เดินแต่เอกเลยไหลไปนักอ่ะ
เอาพร้อมกันได้ละให้สัญญาณครับละให้สัญญาณพร้อมกัน
เสียงมาใกล้จริงก็
ยิง
มือยิงปืนย่างกันเลยเนี่ย
ลุงสายันไปบอกแหละ
เช้ามาเดินไม่ได้
ไปขึ้นมา
ไม่เป็นไร
แกโต้ระวังล้อระวังยางระวังยาง ยางลุงพันอ่ะ ยางลุงพันอ่ะ
อ๋อ
ผู้ขาดยางว่ะ
เปิดประตู
ยางเอ็นเส้นเอ็นเส้นเอ็นผู้ขาดยางอ่ะ เออ
ไปนักบินเนี่ย
ไป พอก่อน
กินได้จ้ะ
ได้จ้ะ
ได้จ้ะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวตั้งรถครับผมว่าตั้งรถครับ อ๋อเกี่ยงกันไปมากอย่างนั้นเนาะมันไหลเข้าไปจริงๆอ่ะ เออ
เอ๊ะพอละมาได้
เกี่ยงกันไปมากอย่างนั้นมันฟ้อง
วางได้วางได้ไป
ไปเลยครับพี่
มาเลยครับ
ถ้ามันไม่หลุดจากตรงนั้นเรา
มามา ปล่อยเลยนะพี่
ระวังเดี๋ยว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 เบาเบาเบาระวังสลิงนะครับ
แกครับความเชือกมันสุดหรือเปล่า ตัวแดง โอ้ได้ได้
อันน้อย
ได้ไม่รู้อะไม่รู้
มาจับได้ละ เออมาจ้ามาจ้ามา
พันพันปอพันปอพันปอ
ลุงพานปอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวก็ดึงไปมาก็ได้เนี่ย
ตั้งแม่รถเองว่าไอ้ เอ้ยปอละ เอ้ยปอละ
ยันนี่เด้อระวังนะเอาไป
เอาไอ้ยัน
เฮ้ยเอกขึ้นเนี่ย
นี่เลยไม่ไม่เอา
เอาลูกพันบอก
เออ รัดนี่เลย
ไอ้เตี้ยวยังไงอ่ะ เตี้ยวเลย
มันลากขึ้นไปเลย
ขึ้นไปอยู่บนบน
ม้วนหาง
ฟังมันหยัง
ลิ้นขึ้นใหม่ๆเอาไว้แต่งที่บ้านเตรียมโครงสร้างใหม่
โอ้โห
อะไร
พอละ
พยานอันนี้เลย
เอาละส่งเลยไปหกร้อย
เชือกมา